นี่ทุกคนเนินแรกตรงเนี้ยน้องก็บอกว่าเป็นเนินท้อแท้นะ <laughs> ก็ถ้าเป็นภูสอยดาวก็จะเป็นเนินมรณะ
มันถือว่าถ้ำเนินตรงนี้ก็น่าจะเทียบกับเนินส่งญาติเฉยๆเนินมรณะนะตรงนี้
<laughs> เขตวนอุทยาน ขึ้นไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวน้องก็จะพาไปทีละจุดทีละจุดนะทุกคน
อันนี้คือรอยเว้าของผนังถ้ำนะครับ
เกิดจาก
เกิดจากอะไร
เกิดจากการกัดเซาะของน้ำครับ
อืม
เมื่อ 283 ล้านปีก่อนตรงนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน
ยุคอะไรครับ
นี่ยังไม่แน่ใจครับ
ยุคเพอร์เมียน
อืม
ยุคย่อยในยุคพาเลโอโซอิก ยุคสุดท้ายก่อนทะเลจะก่อน แผ่นดินใต้ทะเลจะยกตัวขึ้น
อืม โอ้ ไม่กี่ขั้นเหนื่อยแล้วเนี่ย
อย่าหายใจทางปากเดี๋ยวคอแห้ง
ขึ้นมาแค่ประมาณ 30-40 ขั้นเองทุกคน นะ
ตรงนี้ครับเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาคือ 93 ขั้นครับ
93
อ๋อ
คือถึงตรงนี้แล้วครับ
อ๋อโหเราขึ้นมา 93 ขั้นแล้วทุกคน <laughs> เหนื่อย